พี่น้องคะหลายมื้อแล้วนะคะ ที่บ่ได้เฮ็ดข่าวเกี่ยวกับน้องอ๊ะอายสกุณาพรเพราะว่าน้องอ๊ะอายสกุณาพรกลับไปเข้าค่ายนะคะ เข้าค่ายลูกเสือไปทำหน้าที่ของนักเรียนนะคะ ตามที่แม่แม่แฟนคลับ FC ได้เห็นนะคะที่ผ่านมา มื้อนี้ค่ะยายสิทธิ์สินำเรื่องเล่าน้องอ๊ะอายค่ะ มาเว้าสู่พี่สู่น้องสู่ FC ฟังค่ะพี่น้องค่ะเหตุการณ์ก็คือน้องอ๊ะอายสกุณาพรหลังจากที่ห่างหายเวทีไป 2-3 มื้อค่ะพี่น้อง ล่าสุดไปขึ้นเวทีมื้อคืนที่ผ่านมาพี่น้องก็มีอหย่างมาให้แม่ๆได้หัวเราะสร้างความ รอยยิ้มสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนคลับ FC ทางหน้าเวทีได้นะคะพี่น้องคะเพราะว่าหลังจากที่มีแม่ๆข้างล่างนะคะ ขอเพลงที่น้องอ๊ะอายชอบร้อง นั่นก็คือเพลงตั๋วแฟนว่าจังใดนั่นล่ะค่ะพี่น้อง แต่ เพิ่น ลืมเนื้อเพลงค่ะพี่น้อง เพิ่นยังหันไปถามย่าจ๋าเพิ่นเลยบอกว่าเอ้าย่าจ๋าร้องว่าจังใดล่ะจ้าว่าซั่นขึ้นต้นว่าจังใดล่ะย่าว่าซั่นเดี๋ยวเด้อสิให้เบิ่งพี่น้อง
ต้นจังไดล่ะจ๊ะ
พี่น้องเบิ่งเด้อ
ขึ้นต้นจังไดล่ะจ๊ะ
<laughs> อันนี้แหละค่ะพี่น้องนี่คือเพิ่นได้ขอเพลงมานะคะ แต่ว่าน้องอ๊ะอายก็ แม่นมุกเพิ่นหรือว่าจังใดก็บ่รู้พี่น้องทำเป็นแบบลืมเนื้อเพลงไปนะคะ นั่นก็คือสร้างเสียงหัวเราะให้แม่แม่แฟนคลับ FC พูดถึงน้องอ๊ะอายแล้วนะคะ ทุกเวที ต้องมีหยังแบบให้แม่แม่เซอร์ไพรส์แม่แม่ทุกงานทุกเวทีสร้างเสียงหัวเราะสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขทางใจให้แม่แม่ FC มากมายก่ายกองค่ะพี่น้องคะแต่มีสิ่งหนึ่งที่ เบิ่งแล้วน้ำตาสิไหลนำค่ะพี่น้อง น้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ หลังจากที่ ไปเข้าค่ายนะคะ แล้วมือออกจากค่ายนะคะป้าออยนะคะเพิ่นก็ได้ไปรับ หลานสาวจากค่ายนะคะรับมาเพื่อที่สิมาบ้านมาหาพ่อจ๋าพี่ละค่ะ เพื่อ มาทำการแสดงนะคะ ไปรับหลานออกจากค่ายนั่นแหละค่ะขณะที่อยู่ในรถค่ะสองหลานน่ะเพิ่นก็ได้ โซเลกันเพิ่นได้คุยกันเว้ากันนะคะทางป้าออยเพิ่นก็เว้ากับหลานหน่อยแบบสอนหลานนั่นแหละค่ะแบบ ผู้ใหญ่ผู้หนึ่งที่ฮักและก็หวังดีนะคะเว้ากันคุยกันมานำรถแล้วก็สอนหลาน แต่ สิ่งที่ว่าฟังแล้วน้ำตาจะไหลนั่นก็คือน้องอ๊ะอาย ถ้าเว้าถึงพ่อจ๋านำใดน้อง สิน้ำตาออกไหมพี่น้องสิไห้ทุกเทื่อจั่งซี้แหมก็เลยอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นคลิปนี้ค่ะพี่น้องว่า ป้าออยเพิ่นเว้าว่าจั่งใดล่ะก็น้องอ๊ะอายเว้าถึงพ่อจ๋าว่าจั่งใดมาฟังค่ะพี่น้อง เล็กๆน้อยๆนะคะ ขออนุญาตคลิปนิดนึงนะคะ พี่น้องคะมันเป็นภาพที่เบิ่งแล้วประทับใจก็อยากให้แฟนคลับ FC น้องอ๊ะอายได้เห็นนำค่ะ ถึงความกตัญญูของน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะพี่น้อง
เป็นยังไง หนูก็อย่าลืมพ่อจ๋าลูก
ค่ะพ่อจ๋าเป็นผู้ที่มีพระคุณ
ใช่
สิไห้พี่น้องว่าแต่เว้าถึงพ่อ
รักพ่อจ๋าให้มากๆนะ
ค่ะถ้าไม่มีพ่อจ๋าไม่รู้จะเป็นยังไง
หนูก็อย่าลืมพ่อจ๋าลูก
ค่ะพ่อจ๋าเป็นผู้ที่มีพระคุณ
ใช่
นั่นเห็นบ่พี่น้อง คือบ่คิดบ่ฝันเด้อค่ะพี่น้องคะว่า เด็กน้อยส่ำนี้สิคิดได้แบบนี้สิเว้าออกมาจากใจนี่คือความออกมาจากใจความไร้เดียงสาของเด็กน้อยเด้อค่ะพี่น้องคะคือถามปุ๊บน้องก็เว้าออกมาจากใจเลยว่า พ่อจ๋าเป็นผู้มีพระคุณ นี่ค่ะคำเว้าของเด็กน้อย นักเรียนชั้นป.5 ค่ะพี่น้องคิดได้รู้จักว่าผู้มีพระคุณแล้วแหมพี่น้อง ซึ่งเราได้เห็นบ่ว่าสิเป็นสีหน้าหรือคำเว้าของน้องอ๊ะอายนะคะทำให้เราเห็นแล้วก็เกิดความแบบ ตื้นตันในใจเกิดความปิติในใจเหมือนน้ำตาจะไหลจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องคะนี่ล่ะค่ะ การที่เป็นอ๊ะอายบ่ได้เป็นโดยง่ายเด้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเด็กน้อยผู้นี้รับหน้าที่อันใหญ่หลวงเกินกำลังของเด็กน้อยทั่วไปค่ะบ่ว่าสิเป็น ด้าน งานที่การแสดงที่อยู่กับพ่อจ๋า กลางค่ำกลางคืนฮอดซอดแจ้งน้องก็สู้พี่น้องค่ะ สู้จุดยืนของน้องคือสู้เพื่อย่าจ๋าเพื่อครอบครัวเพื่อพ่อจ๋าหลายๆคน แล้วน้องก็ยังคิดเสมอ กับ ยายสิทธิ์น่ะเห็น ที่น้องร้องเพลงเซอร์ไพรส์พ่อจ๋าจับมือพ่อจ๋าว่าอย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมือ เพลงนี้ก็เห็นแล้วก็น้ำตาไหลคือกันค่ะพี่น้องคะเป็นอีหยังที่แบบว่าเกินความคิดที่เกินเด็ก เกินกำลัง เกินแรงที่เด็กน้อยอายุ10กว่าขวบสิได้รับ ไหนจะเป็นการ ไปโรงเรียนหน้าที่ทางโรงเรียนก็บ่ถิ่มเด้ค่ะพี่น้องก็ต้องเรียน การแสดงก็ต้องดูแล เพราะว่าบ่ไปก็บ่ได้อีก หน้าที่ที่น้องรับผิดชอบน้องบอกว่า บ่ไปก็บ่ได้บ่สบายก็บ่อยากพักค่ะพี่น้องพ่อจ๋าเพิ่นบอกว่า ถ้าเมื่อยก็พักก่อนลูกว่าซั่นพ่อจ๋าหนูเหนื่อยมากเลยค่ะว่าซั่นเพิ่นโทรหาพ่อเพิ่นมีภาพที่เพิ่นโทรหาพ่อเพิ่นพ่อจ๋าเพิ่นก็บอกว่าเหนื่อยก็พักก่อนลูกว่าซั่น เพิ่นบ่ยอมพักเลยค่ะพี่น้องเพิ่นว่าแม่ๆหลายคนคิดถึงอีหล่า พี่น้อง ฟังแล้วคือเฮารู้สึกว่า โอ้เด็กน้อยคนนี้คิดได้ คิดเป็นค่ะพี่น้อง เป็นความคิดที่เฮาบ่ได้แต่งขึ้นมาแหมพี่น้อง เป็นความคิดที่ออกจากใจของเขา มันก็เลยฟังยามใดก็แบบ เป็นความรู้สึกที่แบบดีเนาะพี่น้องปิติแหมค่ะว่า คนที่เฮาฮักคนที่เฮา support คนที่เฮาชื่นชอบ เป็นเด็กดีกตัญญูรู้คุณเฮาก็ภูมิใจแล้วค่ะ แม่นบ่ค่ะพี่น้องคะนี่ล่ะค่ะสำหรับ แม่แม่ FC นะคะ ที่ฮักคิดฮอดน้องอ๊ะอายสกุณาพร หลังจากนี้ไปค่ะ ปิดเทอมแล้ว เด็กน้อยปิดเทอม ยาวเลยค่ะพี่น้อง บัดนี้คิวงานก็ยาว แล้วกะน้องอ๊ะอายก็สิได้ไปตามพ่อจ๋าทุกงาน ทุกคอนเสิร์ตค่ะ บัดนี้คือน้องอ๊ะอายเต็มที่กับงาน เพราะว่าทางโรงเรียนหลังจากที่สอบแล้วนี่เข้าค่ายแล้วนี่ก็จะปิดเทอมค่ะ เตรียมลุยงานกับพ่อจ๋าเต็มที่ค่ะพี่น้องคะ สำหรับแฟนคลับ FC น้องอ๊ะอาย สกุณาพรค่ะ งานการอยู่ไปใกล้แถวใดก็ไปให้กำลังใจ ไปเบิ่งความสดใส ความน่ารัก ความไร้เดียงสาของน้องอ๊ะอาย สกุณาพร บอกได้เลยค่ะแม่ๆ จ๋าว่า ผู้ใดเห็น ผู้ใดก็ฮัก ตกเกือบทุกคนตกหลุมรักน้องทันทีที่ได้เห็นหน้าค่ะพี่น้อง เพราะว่าเด็กน้อยผู้นี้เป็นคนมีบุญพี่น้อง เป็นคนมีบุญวาสนา เบิ่งจากแววตาแล้วก็ดูจากแววตากับวาจาที่พูด น้องเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่อะพี่น้อง มีความเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้นำ บ่ผิดหวังเลยที่พ่อจ๋านะคะ อนาคตข้างหน้าสิมีผู้สานฝัน แล้วก็มีผู้สืบทอดเจตนารมณ์ของพ่อจ๋า มีผู้ดูแลทีมงานซอยพ่อจ๋า ทีมงานซอยพ่อจ๋านะคะ นั่นก็คือทีมงานหมอลำเสียงวิหคที่พ่อจ๋าตอนนี้เพิ่นได้สร้างสรรค์ผลงานไว้ให้อีหล่าหลายซะเหลือเกินค่ะพี่น้อง สำหรับบอสนกพงศกรก็ถือได้ว่าเป็นพ่อจ๋าที่น่ารักของลูกตลอดมานะคะ ค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากเรื่องราวของอ๊ะอายให้แม่ๆ หายคิดถึงจักคลิปหนึ่งนี่แหละค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าน้องก็เพิ่งจะได้ขึ้นเวทีมื้อคืนนี่ที่ผ่านมานี่เองนะคะ ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ติดตามยาวเลยค่ะต่อไปนี้ เพราะว่าน้องปิดเทอมแล้วค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ